จากที่ออนคลิปที่ผ่านมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของกกหนวดปลาดุกแล้วก็แฮวหมูก็มีเพื่อนๆหน่อยครับว่าอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการพวกยาพุ่มพวงสลางหรือกระดูกไก่นั่นแหละแล้วก็ดอกขาวเนี่ยยาลักๆพวกนี้อยากให้ผมให้แนวทางการจัดการยาพวกนี้ว่าเราควรจะต้องมีลำดับการจัดการอย่างไรให้เป็นขั้นเป็นตอนที่มันไม่สับสนแล้วก็มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าผมเคยมีเรื่องนี้ก็มีเพื่อนๆหลังบ้านของผมทำเกี่ยวกับวิธีการนี้เหมือนกันครับเพื่อนๆว่าหลังจากที่เราคุมเลนไปแล้วหลังจากที่เราคุมค่าไปแล้วทำไมเราถึงต้องมีความจำเป็นจะต้องฉีดยาไอ้พวกนี้อีกหรือว่ายาในรอบที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันคือยาที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ยาที่ใช้ในการผสมยาคุมฉีดในนาข้าวนะครับแต่ยาที่ผมกำลังจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันคือยาที่ใช้สำหรับหญ้า ก่อนใส่น้ำรอบที่หนึ่งครับทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องนี้ในคลิปวิดีโอนี้เหรอครับเหตุผลเพราะอย่างนี้ครับในช่วงเวลาก่อนเราจะหว่านข้าวเราใช้เวลาเตรียมเทือกกี่วันครับเพื่อนๆครับเอาอย่างเร็วสุดเลยก็ประมาณอาทิตย์นึงถูกไหม อย่างเร็วเลยนะ ประมาณ1สัปดาห์ถูกไหมครับแล้วมันมีเพื่อนๆบางเคสที่เลือกที่จะ พ่นคุมเลนอย่างเดียวแล้วเลี่ยงที่จะไม่ใช้ยาฆ่าเพราะกลัวว่าข้าวจะไม่เกิดแล้ว เลือกที่จะมาพ่นช่วง 10-12 วันนะเนี่ยในเคสของเพื่อนๆกลุ่มนี้เข้าขายดังเนื้อหาที่ผมจะพูดต่อไปในคลิปวิดีโอนี้เลยครับหลายคนก็สงสัยครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราฉีดคุมเลนฉีดคุมค่าไปแล้วเนี่ย เราใส่น้ำไปแล้วอ่ะ เราจำเป็นด้วยเหรอที่เราจะต้องกลับมา ฉีดยาพวกนี้อีกมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆข้อสรุปของการสังเกตนะผมจะให้แนวทางไว้อย่างนี้นะคือหลังจากที่เราใส่น้ำไปแล้วเนี่ยในนาเรามันไม่มีหญ้าเพราะเราคุมเลนแล้วก็ฆ่าไปแล้วสมมุติอย่างนั้นนะเอาเป็นตัวเลขกลมๆเลยว่าถ้า10-15 วันไปแล้วเนี่ยเราไปตรวจนาเราเนี่ยปรากฏว่าเห็นกำลังขึ้นมาแบบ เยอะแยะเลยเรื่องความไม่เสถียรของระดับน้ำที่เรารักษาไว้ในแปลงนานี่แหละมันคือปัญหาหลักเลยในเรื่องของการจัดการหญ้าพวกนี้ครับดังนั้นถ้ามันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นกับนาข้าวของเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาครับเพื่อนๆว่าเราจะพ่นฆ่าหรือเราจะปล่อยผ่านก็ต้องดูความมัก ของหญ้าที่เกิดขึ้นในนาข้าวเราด้วยครับว่าเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้ปล่อยผ่านแต่ถ้าเรารับไม่ได้มันเยอะเกิน ก็เลือกวิธีการในการกำจัด แต่เหมือนอย่างคลิปที่ผ่านมาเลยเพื่อนๆไอ้ความลับนี่จริงๆถามว่าคนขายเขาบอกเพื่อนๆไหมว่าวิธีการฉีดที่ถูกต้องมันฉีดยังไงจริงๆเขาบอกนะแต่เราอ่ะไม่ค่อยให้ค่าและให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาบอกไงเราก็เลยเอายาหลายๆตัวมาใช้แล้วมันไม่เกิดผลนอกจากไม่เกิดผลแล้วประสิทธิภาพของการกำจัดเนี่ย มันก็ได้แค่ประมาณ 20% เองเราก็ดูเหมือนยังมันจะตายดีอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันก็เต็มไร่เต็มนาเรานี่มันก็คือข้อด้อยอย่างหนึ่งที่เราไม่เข้าใจกลไกพวกนี้ใช่ครับเพื่อนๆครับเอาละเมื่อมันถึงเวลาหรือถึงขั้นที่มันจำเป็นที่เราจะต้องใช้ยาพวกนี้ในการฉีดฆ่าฉีดเก็บในนาข้าวของเราจริงๆอ่ะอย่างนานสุดก็อย่าให้มันเกิน15วันครับเพื่อนๆที่นี่วิธีการนะสมมติว่ามันเกิดในช่วง 12-15 วันนะ มันจะมีน้ำในอยู่ในแปลงนาเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะในการสังเกตของเราก็เห็นเราถึงแม้ว่าเรามันมีน้ำอยู่มันก็ไม่สามารถที่จะคุมได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องพวกนี้ละไม่ต้องซีเรียสว่าถ้าปล่อยน้ำออกแล้วหญ้าจะขึ้นไหมเพราะอะไรเพราะเราต้องปล่อยน้ำออกเพื่อที่จะฉีดยาฆ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องไม่ซีเรียส เรื่องการปล่อยน้ำใช่ครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านน้ำก็เหมือนอย่างทองคำแหละเนาะเราก็เข้าใจอะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาอะอย่างเนี่ย เพื่อนๆลองดูภาพที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูนะว่าเนี่ยคือตัวอย่างของคนที่รีบนะรีบจะเป็นจะตายเลยไม่ทันเดือนไม่ทันน้ำไม่ทันปี แล้วสุดท้ายมันออกมาภาพเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆรับได้ไหมล่ะแล้วเวลาที่เพื่อนๆเสียไป3เดือนน่ะได้ข้าวมาแค่ไร่ละ30ถังไร่ละ40ถังเพื่อนๆอยู่ได้ไหมล่ะต้นทุนมหาศาลถูกไหมครับมันมีเรื่องที่ผมจะพูดถึงความในใจของผมที่ผมเจอมากับปัญหาส่วนตัวของผมเองอะนะกับคนในครอบครัวของผมเองอะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับเพื่อนๆคือ ไม่รู้อะไรกันนักหนากับแม่บ้านผมเนี่ยประจำครับเพื่อนๆคือ ช้าไม่ทันเขาไม่ทันเวลาไม่ทันไอ้นู่นไม่ทันไอ้นี่มันก็เหมือนอย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนมาปรับทุกข์กับผมแหละว่าพ่อก็คิดยางแม่ก็คิดยางเมียก็คิดยาง นะครอบครัวก็คิดคือคนละแบบเลยมาทำให้การเดินไปด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างจะไปได้ยาก มันมีแต่เรื่องสะดุดไปหมดทุกเรื่องเลยนี่ก็คือปัญหาหลักอย่างนึงเลยเพื่อนๆผมก็เจอครับในสถานการณ์นี้เนาะที่มันมีอะไรอะไรมาบีบบังคับครับก็จะอ้างว่ามันล่ามันไม่ทันฟ้าทันฝนมันไม่ทันคนมันไม่ทันสารพัดสารเพแต่บทสรุปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พิสูจน์ให้เขาเห็นนะว่าเราเสียเวลารอนานนิดนึงแต่มันทำให้ผลผลิตเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย อีกทั้งเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของหญ้าเกี่ยวกับเรื่องของข้าวดีด มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอครับเพื่อนๆดังนั้นผมว่าหนทางของการยอมเสียเวลานิดนึงอ่ะมันก็ยังดีกว่าที่เราเสียเวลาแล้วก็เสียเงินทุนด้วยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูเนาะทีนี้กลับมาสู่ในโหมดของกลุ่มยาเนาะที่เราจะให้เพื่อนๆลองนำเอาไป adapt ลองนำเอาไปใช้เนาะมันก็จะมีเนี่ยกลุ่มยาพวกนี้ครับก็ลองดูแล้วก็อัตราส่วนการใช้ก็ตามที่ขึ้นให้ดูเลยเอาแบบช้าๆชัดๆนะเพื่อนๆหลายๆคนก็ติงแล้วว่าอู้ขึ้นเร็วจังเลยดูไม่ทันอ่านไม่ทันอะไรเงี้ยก็เอาอย่างนี้ขึ้นให้ดูเลยนะก็ดูเอานะโดยเฉพาะไอ้ฤดูร้อนอย่างนี้นะร้อยละ 70-80% ยังไงก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของหญ้าใบแคบ แล้วก็หญ้าใบกว้างที่เกิดขึ้นในนาเนี่ยยังไงก็ต้องเจอครับเพื่อนๆ เพราะว่าดินมันแห้งเร็วเอาละหัวใจสำคัญนะเพื่อนๆนะของเรื่องการใช้สารกำจัดหรือเก็บหญ้าในนาข้าวนี่นะมันอยู่ตรง เรื่องของการทำให้นามันแห้ง ก่อนที่จะฉีดพ่น นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้านาของเพื่อนๆมันมีน้ำขังอยู่แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทิ้งน้ำให้ดินหมาดก่อนนะเพื่อนๆนะอย่ารีบไปฉีดนะผมบอกแล้วนะว่าประสิทธิภาพการทำงานของสารเคมีจะด้อยลงแล้วเพื่อนๆเคยเจอไหมล่ะฉีดไปแล้วตายแค่ 10% หรือ 20% เพื่อนๆเคยเจอไหมปัญหานี้เจอเชื่อสิ คนทำนายังไงก็ต้องเจอ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้เจอปัญหานี้ก็ให้ใช้แนวทางเราก็คือการปล่อยน้ำให้ดินหมาดก่อนแล้วค่อยฉีดพ่นเก็บนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้น2 วันเติมน้ำกลับเข้าไปทันทีครับและนี่ก็คือแนวทางในการจัดการหญ้าใบแคบในนาข้าวที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ แต่ยังไม่จบนะเพื่อนๆนะมันมีเคสปัญหาเรื้อรังที่มันเป็นคำถามกับผมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ดี คือคำถามนั้นมีอยู่ว่าหลอกก็แล้วล่อก็แล้วล้วงก็แล้วเข้าดีดก็ยากก็ไม่หมด จนแล้วจนรอดไงก็ไม่หมดอ่ะ ฉีดยาเก็บรอบที่หนึ่งคุมเลนบวกยาฆ่าไปแล้วนะเอาไม่อยู่เอามาฉีดอีกรอบที่สองคุมแห้งอีกแล้วก็ฆ่าอีกจนแล้วจนรอดหญ้าก็เต็มนาเหมือนเดิมครับเพื่อนๆข้าวดีดก็เต็มนาเหมือนเดิมเพื่อนๆรู้ไหมว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรจากฐานข้อมูลส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆที่ ผมได้รวบรวมไว้เนี่ยมันได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งที่เห็นแตกต่างจากเพื่อนๆได้อย่างชัดเจนคือเรื่องของระยะเวลาของการใส่น้ำครับระยะเวลาของการใส่น้ำมันมีบทบาทสำคัญนะเป็นกลไกสำคัญมากของการควบคุมปัญหาวัชพืชพวกนี้ในนาข้าวของเพื่อนๆเลยครับอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเสมอนะครับเพื่อนๆว่าคุณยิ่งใส่น้ำ หลังจากคุมเลนได้เร็วเพียงใดคุณจะยิ่งได้เปรียบ เท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการหญ้าในนาข้าวของคุณเมื่อคุณปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไปอย่างน้อยเบ็ดเซ็ตตก10 ถึง 12 วันแล้วเติมน้ำไอ้แบบนี้ยุ่งครับเพื่อนๆข้าวดีดก็เอาไม่อยู่หญ้าก็เอาไม่อยู่เสียเวลาเปล่าครับ ที่เราหลอกล่อที่ผ่านมาเสียเวลาเปล่าครับเพื่อนๆเอาละจนแล้วจนรอดก็มีคำถามอีกว่าเอ้าถ้างั้นจะหลอกจะล่อทำไมล่ะเราก็ใช้วิธีการใส่น้ำให้เร็วเลยไม่ได้เหรอเพื่อนๆครับถ้าเราไม่ตัดวงจรของมันเสียบ้างเนี่ยมันไม่ยิ่งจาก2มันไม่ยิ่งเป็น10จาก10มันไม่ยิ่งเป็น100เหรอครับเพื่อนๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการหลอกหรือลวงวัชพืชหรือข้าวดีดเนี่ยมันก็คือการตัดวงจร ระดับหนึ่งซึ่งทำให้ข้าววัชพืชแล้วก็วัชพืชในแปลงนาของเราโดยตรงนั่นเองครับนะนี่ก็คือหลักอย่างหนึ่งดังนั้นสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรครับคือการใส่น้ำให้เร็ว ที่นี้มันมีเพื่อนๆหลายๆคนสุดโต่งนะครับสุดโต่งยิ่งกว่าผมอีกคือ ฉีดยาคุมเลนเสร็จปุ๊บใส่น้ำเลยไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆไม่ได้นะ หลักเกณฑ์สำคัญของการใส่น้ำเราเคยพูดไว้เสมอเลยครับเพื่อนๆว่า ให้สังเกตที่ใบข้าวเมื่อมีใบ แตกออกประมาณ 1-2 ใบนั่นคือระยะเวลาและความพร้อมของการเริ่มใส่น้ำแต่การเริ่มใส่น้ำแบบนี้เนี่ย เรารู้อยู่ว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูร้อน ความร้อนสะสมทั้งในน้ำทั้งใต้ดินมันสูง เพราะปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่มันสะสมมักหมมกันอยู่หนมนานเนาะในนาเราในดินเราอ่ะดังนั้นก็ให้คุณค่อยๆเติมลงเข้าไปนะให้คุณค่อยๆเติมน้ำเข้าไป ทีนี้มันมีหัวใจสำคัญเลยมีเคล็ดลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสำหรับหลายๆคนที่เจอปัญหาตะไคร่น้ำลอยขึ้นมาเปอะข้าวก่อนที่คุณจะใส่น้ำรอบแรกจุดไหนที่มันเกิดปัญหาย้ำนะ จุดไหนที่มันเกิดปัญหา ให้เพื่อนๆเอาโดโลไมต์ไปหว่านบริเวณที่มันเคยเกิดปัญหาซ้ำซากบริเวณนั้น เฉลี่ยอย่างน้อย15กิโลกรัมต่อไร่ทำเลยโดโลไมต์ไม่มีหว่านปูนขาวก็ได้ครับเพื่อนๆทำเลยแล้วจากที่มันหนักมันก็จะกลายเป็นเบาและเมื่อมันเบา มันก็จะทำให้ เราสามารถโฟงานต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่ปุ๋ย หรืออะไรก็ตามแต่เราก็สามารถทำต่อไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องหยุดเวลาเพราะอะไรครับเพราะผมบอกแล้วว่าหัวใจสำคัญของข้าวเนี่ยมันคือช่วงการกระตุ้นหรือเร่งการเจริญเติบโตช่วง 30-40 วันแรกเนี่ยมันคือหัวใจสำคัญ ดังนั้นสิ่งนี้พลาดไม่ได้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่า60-70% ที่ใช้ยาคุมบวกยาฆ่าฉีดคุมเลนแล้วเติมน้ำแล้วเจอปัญหาตะไคร่น้ำแล้วหนักมากในฤดูร้อน วิธีการนี้มันคือวิธีการในการจัดการ แบบต้นตอเลยครับ ก่อนที่คุณจะใส่น้ำคุณหว่านโดโลไมต์ไปบริเวณที่มันเคยเกิดปัญหาซ้ำซากนั้นหลังจากหว่านเสร็จสูบน้ำใสไปตามปกติครับเพื่อนๆโดโลไมต์สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบเป็นผงและเป็นเม็ดนะครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะแต่จริงๆนะถามว่าถ้าจะให้ส่วนตัวผมเองแนะนำนะ แบบเป็นเม็ดจะใช้ง่ายกว่าเนาะก็จะประมาณนี้ครับนี่ก็คือบทสรุป รวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการตะไคร่น้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการหญ้าใบแคบในนาข้าวหรือแม้กระทั่งทริคและเทคนิคของการจัดการข้าวดีดและหญ้าเรื้อรัง ที่เราเอามันไม่อยู่ หลายๆเรื่อง นี่เราก็ เอามาชวนให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ น้อยเราว่าทำไมไม่เห็นทำเรื่องนี้เรื่องนั้นบ้างเลยจริงๆคลิปมันก็มีอยู่นะครับเพื่อนๆคลิปก่อนๆน่ะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ครอบคลุมแล้วก็ไม่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่เราเจอณปัจจุบัน ดังนั้นก็ลองศึกษาดูแนวทางในเนื้อหาของเราดูครับ เพื่อมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย